สวัสดีครับ ไม่ได้เจอกันนานๆเนาะนานมาก จริงๆอาจจะนานกว่านี้นะ ถ้าไม่มีคำถาม พอดีมีคำถามนะ จากธีรวุฒิทองสำลิดนะถามว่าช่วยแนะนำเลนส์กล้องหรือแอปถ่ายรูปพระเครื่องหรือถ่ายใกล้ให้ชัดขึ้นบ้างไหมครับ จริงๆพี่เคยถ่ายภาพมาโครด้วยโทรศัพท์มือถือไปแล้วนะ รอบหนึ่งแต่นานมากแล้ว ก็วันนี้ก็ถือโอกาสมาอีกรอบนึงแล้วกัน วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำสองอย่างก็คือตามคำขอแล้วกันนะ อันแรกเลยคือเรื่องของเลนส์ ถ้าเราสังเกตเลนส์นะครับ เลนส์ถ่ายรูปเนี่ย อย่างเงี้ยมันคือเลนส์ธรรมดานะฮะ เลนส์ธรรมดาคืออะไร ตัวนี้นะครับ สิบเจ็ด สี่สิบ นะฮะ พูดว่า สิบเจ็ด สี่สิบ แล้วก็จบนะฮะ แล้วก็บอกว่า f หนึ่งจุดสี่ L อะไรเงี้ย อันนี้คือเลนส์ธรรมดานะครับ เพราะว่านั่นแหละ มันก็บอกแค่นั้นนะครับ มันก็มีแค่ สิบเจ็ด สี่สิบ แล้วก็ธรรมดา แล้วก็อันเนี้ยนะฮะ เอาเลนส์มาให้ดูสองอัน แล้วก็อันเนี้ย จริงๆ คลิปที่ถามมาเนี่ยก็มีคำตอบอยู่แล้วนะ คือนี่ครับ เลนส์ตัวนี้คือ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ แล้วก็มันจะมีช่วงที่เขียนคำว่ามาโครเข้ามานะครับนี่ เลนส์ที่สำหรับถ่ายวัตถุเล็กๆ อย่างพระเครื่องนะครับ หรืออะไรก็ช่างที่เราต้องการเข้าใกล้ๆนะครับ เลนส์ที่จำเป็นต้องมีเลยคือเลนส์มาโครนะ อันนี้คือเลนส์มาโคร มันจะมีช่วงเขียนว่ามาโครนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นเลนส์ซูมนะครับ เป็นเลนส์ซูมมาโคร มันก็จะมีเลนส์มาโครที่เป็นเลนส์ fix อีกแบบหนึ่งก็คือเลนส์ห้าสิบมาโคร เลนส์สี่สิบมาโคร เลนส์หกสิบมาโคร หนึ่งร้อยห้ามาโคร อะไรเงี้ยครับ ก็แล้วแต่นะครับ อันนั้นมันก็สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะครับ แต่ที่พี่เลือกตัวนี้ ยี่สิบสี่ เจ็ดสิบ มาโครเนี่ยนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันอเนกประสงค์นะครับ ก็ซื้อแล้วก็ใช้ได้คุ้มค่า แต่ถ้าเลนส์ตัวไหนนะครับ ที่ไม่ได้มีเขียนว่ามาโคร อ่ะ อย่างตัวนี้นะครับ ระยะโฟกัสนะครับ ใกล้สุดนะฮะ อยู่ที่ ยี่สิบแปด เซน ก็ประมาณเกือบฟุตหนึ่งนะ แต่ถ้าเลนส์ตัวนี้นะครับ ในสเปคของมันนะครับ ถ้าเราดูในสเกลเนี่ย ช่วงที่โฟกัสใกล้สุดนะฮะ มันอยู่ที่ สามสิบแปด เซน ไกลกว่าอันนี้อีกนะ อันนี้ได้ ยี่สิบแปด ใช่ป่ะ อันนี้ได้ สามสิบแปด ระยะคือไกลกว่า แต่ถ้าเราหมุนมาที่ช่วงของมาโครนะครับ ปุ๊บ ชึบ ปรับไปที่มาโคร เนี่ยครับ พอเราหมุนมาที่ช่วงมาโครเนี่ย มันจะล็อกอยู่ที่ช่วงมาโครนะครับ ซึ่งไอ้ช่วงมาโครนี่แหละ มันจะทำให้เราสามารถเข้าไปใกล้วัตถุได้มากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ทำให้เราสามารถถ่ายภาพสิ่งของเล็กๆเนี่ยได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้ามาในเรื่องของโทรศัพท์มือถือนะครับ อย่างตัวเนี้ยเนี่ยครับ มันจะเป็นรุ่นเก่านะฮะเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่าที่มีเลนส์แค่ตัวเดียว เออเนี่ยมีเลนส์แค่เลนส์เดียวนะครับ ถ้าตัวนี้เป็นเลนส์แค่เลนส์เดียวใช่ปะมันก็จะไม่มีเลนส์ที่เป็นมาโครอ่ะให้ดูอีกตัวหนึ่งนี่ฮะ ตัวเนี้ย นะครับตัวนี้มันจะมีเลนส์มาโครอยู่ตรงนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ให้ดูนะพี่ทำคลิปถ่ายภาพมาโครด้วยกล้องโทรศัพท์ตัวนี้นะครับตัวนี้คือ Mi สิบเอ็ด Lite นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะมีทั้งเลนส์ wide แล้วก็เลนส์ tele แล้วก็เลนส์มาโครในตัวนะครับถ้าเราจะถ่ายภาพใกล้ๆเราก็เลือกใช้เลนส์มาโครนะครับแค่นั้นเอง ถ้า เราใช้โทรศัพท์รุ่นเก่านะครับเหมือนรุ่นนี้ มีอยู่แค่เลนส์เดียวนะครับไม่มีเลนส์มาโครตัวช่วยคือนี่ครับ เลนส์มาโครฮะ ก็แค่เอามาหนีบนะฮะฟึบเข้าไป เนี่ยครับ มันจะตรงหนีบให้ตรงกับเลนส์เลย ไงดี อย่างนี้แล้วกันจะได้สวยอ่ะเนี่ยนะครับหนีบให้ตรงกับเลนส์แค่นั้นเองก็เลนส์ของกล้องโทรศัพท์มือถือแบบธรรมดานะครับจากระยะที่ถ้าเราถ่ายถ้าเราไม่ได้ใส่ตัวเลนส์มาโครเนี่ยนะมันจะสามารถโฟกัสได้แบบระยะไม่ได้ใกล้มากนะครับอย่างที่ธีรวุฒิถามนะคือ ถ้าเราใช้เลนส์ธรรมดาของกล้องโทรศัพท์มือถือธรรมดาเนี่ยมันจะเข้าใกล้ได้ไม่เยอะนะครับแต่พอเราใส่ตัวนี้นะครับเป็นเลนส์มาโครเนี่ย เราก็สามารถถ่ายเข้าใกล้ได้มากขึ้นเราก็สามารถถ่ายพระอันนี้น่าจะพูดถึงเรื่องพระเครื่องเลยเนาะมันก็สามารถถ่ายพระเครื่องหรือถ่ายวัตถุที่มี ขนาดเล็กๆนะครับได้ใกล้ยิ่งขึ้นแล้วก็เห็นชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคำแนะนำก็จะมีสองอันนี้นะก็คือถ้าใช้โทรศัพท์มือถือถ้าไม่ซื้อโทรศัพท์รุ่นใหม่ที่มีเลนส์มาโครนะครับซึ่งโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆก็จะมีเลนส์ให้เลือกแบบมีเลนส์มาโครมีเลนส์ tele มีเลนส์ wide นะครับอย่างตัวที่พี่ใช้เนี่ยก็มีครบทุกเลนส์นะมีทั้งเลนส์ wide เลนส์ tele แล้วก็เลนส์มาโครนะครับก็ นั่นแหละอันนี้ก็ครบในตัวแต่ถ้าเราไม่มีก็เนี่ยครับลองไปหาซื้อใน Shopee Lazada นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่หาลิงก์ทิ้งไว้ให้ก็ได้นะครับตัวเนี้ยซึ่งราคาก็ไม่ได้แพงนะครับก็หลักร้อยนะครับถูกๆหรือถ้าเราใช้ กล้องถ่ายรูปนะฮะก็ ไปซื้อเลนส์นะครับไปซื้อเลนส์ที่เป็นเลนส์ช่วงมาโครนะครับเขาจะเขียนไว้เลยว่ามาโครก็จะมี ถ้าให้แนะนำนะแนะนำเป็นหนึ่งร้อยห้ามาโครดีกว่านะครับแต่ถ้าอยากได้ครอบจักรวาลอย่างเงี้ยสามารถถ่ายอย่างอื่นได้ด้วยนะครับเพราะว่าอันนี้เป็นเลนส์ซูมนะครับเป็นเลนส์ยี่สิบสี่เจ็ดสิบนะฮะก็ เลือกแบบนี้ก็ได้ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ แล้วก็ให้มีมาโครต่อท้ายข้างหลังนะครับ โอเคถ้าใครมีคำถามนะก็สามารถทิ้งคำถามไว้ได้เลยนะครับถ้าหากชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะพยายามทำคลิปให้บ่อยขึ้นเราเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ